สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูกฤตยาเจริญเกียรติหรือครูแหม่มนะคะ จากโรงเรียนสุเหร่าหัวหมากน้อย สำนักงานเขตบางกะปิ กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้สำหรับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนั้น ตามไปดูเลยค่ะวันนี้น้องๆป .หนึ่ง นะคะ เราจะมาเรียนในวิชาหน้าที่พลเมือง เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ หน่วยการเรียนที่หนึ่ง เรื่องโครงสร้างของครอบครัว ซึ่งต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนี้กันต่อเลยหน่วยการเรียนที่หนึ่งนะคะ เรื่องโครงสร้างของครอบครัวค่ะ ครอบครัวหมายถึงบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันโดยสมาชิกภายในครอบครัวจะมีความเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิด มีความผูกพัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โครงสร้างของครอบครัวได้แก่ ปู่ ย่า ตา ยาย พ่อ แม่ ลุง ป้า น้า อา พี่น้อง และตัวเราค่ะเพื่อให้นักเรียนได้สนุกเพลิดเพลินกับการเรียนมากขึ้นนะคะ ครูแหม่มมีคลิปการ์ตูนที่เสริมความรู้ในหน่วยนี้มาให้นักเรียนได้ชมกัน ไปชม YouTube กันเลยอ่านักเรียนมาดู YouTube กันนะคะให้นักเรียนชมคลิปนะคะ YouTube พร้อมกับเล่นเกมและแบบฝึกหัดตามในคลิป
สมาชิกในครอบครัวของฉัน
YouTube ไปพร้อมเลยนะคะ นักเรียนทุกคน เริ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รอที่จะพบกันนานหรือเปล่าเอ่ย จากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนรู้เรื่องครอบครัวของฉันไปแล้ว ซึ่งครอบครัว นอกจากจะประกอบด้วยพ่อแม่และลูกแล้ว ครอบครัวก็อาจจะมีญาติพี่น้องอยู่ด้วย โดยที่แต่ละครอบครัวจะมีสมาชิกเหมือน หรือแตกต่างกันก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง สมาชิกในครอบครัวของฉัน ต่อจากคราวที่แล้ว จะสนุกแค่ไหนนั้น เราไปติดตามกันเลยค่ะ
แม่คะแม่ หนูกลับมาแล้วค่ะ
ว่าไงลูกแม่ เป็นยังไงบ้าง ไปโรงเรียนวันแรก
สนุกดีค่ะ ได้เพื่อนใหม่เยอะเลย แล้วก็เรียนเรื่องครอบครัวของเรากันค่ะ แม่คะ ครอบครัวเรามีแค่นี้เองเหรอคะ
ไม่ใช่นะ นอกจากที่เห็นในรูปก็ยังมีอีกเยอะ ถามทำไมล่ะจ๊ะ
วันนี้หนูเรียนเรื่องครอบครัวของเรามาค่ะ เลยอยากรู้ว่าครอบครัวของเรามีคนอื่นอยู่อีกหรือเปล่า
เรากินข้าวก่อนนะลูก แล้วแม่จะเล่าให้ฟัง แม่กับพลอยนั่งดูอัลบั้มรูปอยู่ที่โซฟา
ว้าว รูปนี้คุณแม่ยังสาวอยู่เลยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังสาวจ้า สวยด้วย
แม่คะ แล้วสองคนที่อยู่ข้างๆตากับยายนี่ใครเหรอคะ
คนนี้พี่สาวและน้องสาวของแม่เองจ้ะ
อ๋อ เรียกว่าคุณป้า ใช่หรือเปล่าคะ แล้วน้องสาวของแม่เรียกว่าอะไรเหรอคะ
ถูกต้องนะจ๊ะ สองคนนี้คือป้า และอีกคนนึงเป็นน้องสาวแม่ คือน้าของพลอยนะลูก มาดูกันนะคะ ว่าจากรูปใบนี้ พลอยได้รู้จักใครบ้าง พ่อของแม่ เราเรียกว่า ตา แม่ของแม่ เราเรียกว่า ยาย พี่สาวของแม่และของพ่อ เราเรียกว่า ป้า น้องสาวและน้องชายของแม่ เราเรียกว่าน้า พลอยหยิบรูปขึ้นมาอีกใบ
รูปคนเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณพ่อยังดูหนุ่มจังค่ะ หนูคิดถึงคุณปู่กับคุณย่าจังเลยค่ะ เอ๊ะ คนข้างๆคุณพ่อสามคนนั้นคือใครเหรอคะคุณแม่
อ๋อ คนข้างๆคุณพ่อก็คือ คุณลุงไงพลอย หนูจำไม่ได้เหรอ ตอนหนูเล็กๆ ลุงยังอุ้มหนูไปซื้อขนมอยู่เลย
หนูจำไม่ได้ค่ะ แล้วคนข้างๆคุณลุงใครเหรอคะ
น้องสาวและน้องชายของพ่อหนูไงจ๊ะ
เรียกว่าอะไรคะคุณแม่
เรียกว่าอาไงลูก งั้นปิดเทอมนี้เราไปเยี่ยมคุณปู่ คุณย่า คุณลุง คุณอากันนะลูก หนูจะได้รู้จักคุณลุง คุณอาเพิ่มมากขึ้นนะลูก
ดีค่ะคุณแม่
แล้วจากรูปใบนี้ล่ะคะ พลอยได้รู้จักใครเพิ่มบ้าง พ่อของพ่อ เราเรียกว่าปู่ แม่ของพ่อ เราเรียกว่าย่า พี่ชายของพ่อและแม่ เราเรียกว่าลุง น้องชายและน้องสาวของพ่อ เราเรียกว่าอา น้องพลอยแม่เข้าไปได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะแม่
ทำอะไรอยู่ล่ะลูก
หนูกำลังวาดครอบครัวของเราอยู่ค่ะคุณแม่
โอ้โหนี่ลูกหัดวาดแผนผังครอบครัวมาจากไหนจ๊ะ
หนูเห็นจากในหนังสือและจากที่โรงเรียนค่ะ เลยลองวาดของตัวเองบ้าง พรุ่งนี้หนูจะเอาไปให้เพื่อนๆดูค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็รีบนอนได้แล้วนะจ๊ะจะได้รีบไปโรงเรียนแต่เช้า ราตรีสวัสดิ์จ้า
ราตรีสวัสดิ์ค่ะแม่
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆ คะ แล้วครอบครัวของน้องๆ ล่ะคะ มีใครบ้าง แตกต่างจากพลอยหรือเปล่า แล้วเพื่อนๆ เรียกพวกเขาว่าอะไรบ้างเอาล่ะค่ะน้องๆ ก่อนที่จะไปพบกับกิจกรรมต่อไปนั้น เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ โดยพี่จะวาดเป็นแผนผังครอบครัวอย่างง่ายๆ ให้น้องๆดูเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ พ่อของพ่อ เราเรียกว่าปู่ แม่ของพ่อ เราเรียกว่าย่าพ่อของแม่ เราเรียกว่าตา แม่ของแม่ เราเรียกว่ายาย พี่ชายของพ่อ และพี่ชายของแม่ เราเรียกว่าลุง พี่สาวของพ่อ และพี่สาวของแม่ เราเรียกว่าป้า น้องสาว และน้องชายของแม่ เราเรียกว่าน้า น้องชาย และน้องสาวของพ่อ เราเรียกว่าอา เป็นอย่างไรบ้างคะ เห็นแผนผังครอบครัวกันแล้ว น้องๆลองเอาแผนผังให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านดู ว่าที่บ้านของน้องๆ เรียกคนในครอบครัวกันว่าอย่างไรบ้างคะ ลองทบทวนดูนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง เราเรียกน้องของพ่อว่าอะไร อา ข้อสอง พี่ชายของพ่อเราเรียกว่าอะไร ลุง ข้อสาม เราเรียกน้องของแม่ว่าอะไร น้า ข้อสี่ ปู่คือใคร พ่อของพ่อ ข้อห้า เราเรียกแม่ของแม่ว่าอะไร ยาย น้องๆ คะ เรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ ดูสิคะ น้องๆ คนเก่งทำถูกกันไปกี่ข้อ ข้อหนึ่ง เราเรียกน้องของพ่อว่าอะไร คำตอบคือ น้องของพ่อเราเรียกว่าอา ข้อที่สอง พี่ชายของพ่อเราจะเรียกว่าอะไร คำตอบ พี่ชายของพ่อเราเรียกว่าลุง ข้อที่สาม เราเรียกน้องของแม่ว่าอะไร คำตอบคือ เรียกว่านาค่ะ ข้อที่สี่ เราเรียกพ่อของพ่อว่าอะไร คำตอบคือ เราเรียกว่าปู่ค่ะ ข้อที่ห้า เราเรียกแม่ของแม่ว่าอะไร คำตอบคือ เราเรียกว่ายายค่ะ สนุกไหมคะน้องๆ วันนี้เราก็ได้รู้ว่าครอบครัวเราประกอบด้วยใครกัน จากที่เรารู้จักถึงสมาชิกภายในครอบครัวกันไปแล้ว ครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องของหน้าที่ของสมาชิกของครอบครัว ว่าแต่ละคนมีหน้าที่ในครอบครัวอย่างไรบ้างนะคะ จะสนุกแค่ไหนนั้น อดใจไว้รอพบกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นไงคะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปจบลงไปแล้ว นักเรียนได้ลองฝึกทำแบบฝึกหัดพร้อมกับเกมได้ฝึกเล่นไปกับคลิปด้วยไหมคะ แต่ก่อนอื่นที่จะทำแบบฝึกหัดนั้นคุณแหม่มขอขอบคุณสำหรับที่มาของคลิปการสอนในชั่วโมงนี้ก่อน ชั่วโมงต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่องต่อไป ส่วนชั่วโมงนี้อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ ทีนี้มาถึงนะคะแบบฝึกหัดท้ายหน่วยการเรียนเรื่องโครงสร้างของครอบครัวนะคะ แบบฝึกหัดของคุณแหม่มให้นักเรียนคัดลายมือลงในสมุดนะคะ แบบฝึกหัดมีด้วยกันหกข้อด้วยกันคือ ข้อที่หนึ่ง ปู่คือพ่อของครูแหม่มก็จะเว้นจุดไข่ปลาให้นักเรียนตอบคำถามคำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะ ข้อที่สองลุงคือ จุดจุดจุดของพ่อหรือแม่ ให้นักเรียนตอบคำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะ ข้อที่สาม คือแม่ของพ่ออ่ะนักเรียนเห็นไหมคะจุดไข่ปลาที่ครูแหม่มเว้นไว้ให้นักเรียนตอบลงไปนะคะ ข้อที่สี่ป้าคือพี่สาวของ ข้อที่ห้าน้าคือน้องของ ข้อที่หกข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดท้ายหน่วยนี้นะคะ ยายคือจุดจุดจุดของแม่ อ่าสำหรับแบบฝึกหัดในชั่วโมงนี้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านนะคะ และคัดลายมือสวยๆ สำหรับชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนั้น เดี๋ยวค่อยมาชมกันต่อนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ